โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ทัน
โอ้แล้วมันเป็นเนินได้เวลาหมดก่อนไหมเนี่ย
พี่จะถึงแล้ว
ใช่เปล่าวะ เอาแล้ววุ่นน่ะพี่ยู
รับมาแล้ว
ไม่ทันลูกอะไรไม่รู้หลัง
อ๋อนี่ไม่ใช่แก๊งเรานี่หว่า
มีเลดคิง3คนแล้วก็มีไดมอนด์เฮด1
พี่ขึ้นมาข้างบนไหมเป็นเนินน่ะ
มี LK ด้วยตี้หนึ่ง
ขึ้นมาเร็ว
ยืนจริงๆยืนตรงบนขอนไม้เราก็ได้นะ
เออมา
มันยืนได้คนสอง
สี่คนสี่คน หนึ่ง ไม่ขึ้นพร้อมกัน พี่ลงมา ขอละสองขอละสองหนึ่งสองสาม
นี่มาสอง หนึ่งจริงๆนะหนึ่งสองสาม
พี่ถอดแฟชั่นด้วยแล้ว เอาไว้วุ่น สภาพเหี้ย
ไม่มีน้ำส้ม
หนูมี กระเป๋า
อะไรวะ
กระเป๋าเก่าหนึ่ง กูไม่ได้เข้าไรวัง
ไม่มี
เอียเขาเก็บแล้วเก็บนานแล้วพี่
ไปตัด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 
คิวคิว
พี่ขอโทษพี่ยู เอาพี่ยูไปชุบก่อน
นี่ไงกำลัง
มึงชุบยัง เอานี่แก๊งไหนอีก พี่เขาไปชุบแล้ว อ้า เฮ้ย ไม่มีใครกันเหรอไล่พี่ยูไปไหนอะ แล้วพี่เบเล่อีกคนนึงอะ เอาพี่ยูหายเหรอ อ้าว แล้ววนเอาพี่ยูไปไหนวะ พี่ยูอยู่ไหนอะ พี่หาพี่ยู พี่ยูอยู่ไหนอะ หาพี่ยู โอ้โห แม่งมันโดดลงมันกิ้งลงมาทำไมอุตส่าห์ขึ้นไปบนไม้ละ พี่ยูหายไปไหนอะ เอาพี่ยูอยู่นู่นใช่เปล่าวะ เอาพี่ยูโดนนอกออกวงเหรอ ออกวงแน่มันเด้งแน่เลยหนูอ่ะแบบเวลาตายอะเห็นไหมมันชอบลอยขึ้นไปบนฟ้า เพราะฉะนั้นตายห้ามเด้งใช่ปะ พอเด้งแล้วแม่งออกวง เหมือนเกลตอนนั้นน่ะเด้งขึ้นไปแม่ง โอ้โหเกือบขึ้นหลังคา นี่นั่นมีนิลานี่
ก่อนหน้านี้หนูไปทำอะไรมาหรือเปล่าอยู่นะ เข้ามา
ไม่ใช่พี่อยู่
ใช่ไหมหนูเข้ามาแล้วก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย
น่ะ
ใช่ไหม
หนูนึกว่าพี่อยู่แล้วพี่อยู่ไปไหนอะ
พี่ขอเช็คอีกรอบหนึ่ง ทำไมไม่ลดเลยล่ะ ไม่ลด ไม่ลดนะเกาะไม่ลดเนี่ย ลดไม่ลดไม่ลด ยังไงไม่เห็นลดเลย ไม่มีไม่ลด
เสียงอะไรอ่ะ ใครพูดกันอ่ะ
โอ้ อะ และ
ขอบูครับพี่
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดครับ
สวัสดีจ้า
วัดดีมาดีนะ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับ
มีใครรถว่างบ้าง
ไม่ว่าน
โอเค
ฉีดยาอีกไหมครับ
ฉีดยาฮะพี่ยูหายไปไหนอ่ะพี่ยูเขาด้วยงอกจากอาบงไปไง
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ฉีดยา
พี่ยูได้งอกวงเหรอ
ใช่พี่โดนชุบแล้วตัวออกวง ติดต่อนายกนายกก็บอกทำอะไรไม่ได้
อ้าวทีหลังเราก็ไม่ต้องเด้งอย่างนั้นเหรอ
ไม่ทีหลังเราก็คือต้องอุ้มคามือไว้เลยอะห้ามปล่อยเวลาชุบ
อ้าวชิบหายอ่ะ
พี่ มันไม่มีใครรู้ใครจะไปคิดแล้วว่าโดนชุบเราจะเด้งออกวง อ้อมเลยเมื่อกี้จะได้แล้วเขาเหลือคนเดียว
เราไปเปลี่ยนชุดกันไหม
มีเขายังไม่คืนรถหนูเลยปรับอีกวันหนึ่งเลยนะ
จริง บอลอยู่
ที่หนูอะมี3คันมีทะเบียน BBB นันนิโนแล้วก็ BV8 อะ
ถ้าเขาไม่มาคืนภายใน
ทั้งหมด4คัน
วันนี้ก็ปรับเขาอีกวันหนึ่ง